สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะพามาปลูกบรอกโคลีสีม่วงนะคะ ต้นกล้าเขาโตแล้วค่ะ ดูสิ ดูรากเขาก็ทะลุ กระถางแล้ว อันนี้ก็ทะลุกระถางเหมือนกัน เพาะด้วยเมล็ดค่ะเนี่ย วันนี้จะพาปลูกสองอย่างเลย อันนี้คือต้นกล้าโคราบี้นะคะ ปีนี้ป้าวรีจะปลูกทั้งสีม่วง และสีเขียวนะ ต้นกล้าก็ใหญ่มากแล้ว เห็นไหมคะปมเขาออกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปปลูกกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกบรอกโคลีกันเลยนะคะ วันนี้อากาศยังหนาวมากเลยค่ะ แล้วก็ลมแรงนะ ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลย ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ทำการเจาะเลยค่ะ ป้าวารีจะเอาประมาณนี้นะ นี่ พอเจาะได้แบบนี้แล้วป้าวารีก็จะใช้อันนี้นะคะ เพื่อทำการ เอาดินออกมาค่ะ ป้าวารีจะเอาดินออกมาแบบนี้นะคะ ถามว่าจะเอาออกมาทำไมเหรอ เพื่อเป็นการใส่ปุ๋ยค่ะ นี่นะคะ ป้าวารีจะรองพื้นลงไปค่ะ นี่ แล้วเราก็ คลุกคลุกคลุกเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็ปิด ไม่ให้รากเขาโดน ปุ๋ยโดยตรงนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะเน่าค่ะ นี่ทำการ นี่ดูเห็นไหมคะรากขาวโป๊ะเลย นี่ ป้าวรีก็ทำการแยกออกมาค่ะ นี่นะแยกกล้าออกมาแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เอาดินของเขาที่เราเอาออกมาเมื่อกี้เนี่ย ฝังลงไปค่ะเพื่อน นี่ แบบนี้นะคะ นี่ ใส่แบบนี้ค่ะ ป้าวรีก็จะรดน้ำลงไปเลยนะคะเพื่อนค่ะเนี่ยเขาจะได้ไม่เหี่ยวนะ ลมแรงมากเลยวันนี้ เดี๋ยวป้าวรีจะปลูกแบบนี้นะคะ ไปจนเสร็จ แถวเลยค่ะ ป้าวรีปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนค่ะ ได้กี่ต้นนะ เดี๋ยวป้าวรีจะนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้แปลงตรงนี้ ป้าวรีปลูกได้9ต้นนะคะ พอดีกล้ามันเหลือ ป้าก็เลยเอาไปหยอดไว้ตรงนั้น2ต้นนะคะ เอามาหยอดไว้แปลงนี้2ต้น นู่นนะคะ นู่นตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่งลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าวรีจะเอาผ้าห่มมาห่มให้เขาค่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลมพัด กระจายหมดเลย เสร็จแล้วค่ะ ป้าวรีก็ได้ปลูกบรอกโคลีเสร็จแล้วนะ นี่ห่มผ้าให้เรียบร้อย เพื่อนๆจะเห็นก้อนหินข้างๆนะ เดี๋ยวจะถามว่าป้าวรีทำไมต้องใส่ก้อนหิน ถ้าป้าวรีปล่อยแบบนั้นนะคะ กระต่ายเขาเข้าไปได้ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเขาก็จะกินหมด ส่วน2ต้นตรงนี้นะคะ นู่นนะคะ ป้าวรีก็ มีอะไรป้าวรีก็เอามาครอบไว้ อันนี้จะเอาเหยือกค่ะ เดี๋ยวป้าวรีจะครอบนะ ครอบไปก่อนค่ะเพื่อน แล้วก็เอาก้อนหิน ทับไว้ก่อน เพื่อป้องกันลมนะคะ โคราบี้ค่ะ เอาลงแล้วนะ อันนี้โคราบี้สีม่วงค่ะ